วันนี้นะคะนักเรียนคุณครูมีรูปภาพ3รูปภาพมาให้นักเรียนดู แล้วจะให้นักเรียนช่วยบอกคุณครูซิว่ารูปภาพนั้นคืออะไรนะคะ
ส้มโอ
ดูเลยไหมดูเลยไหม
ดูครับ
ดูนะคะ มีทั้งยากและทั้งง่ายนะคะ ว้ายเฉลยแล้ว อ่ะรูปนี้คือรูปอะไรคะ
เต้
อะไรนะ
เต้
เต็นท์ เต็นท์เขียนยังไงเต็นท์
ตอเอตอเต่า
เอ
เขียนคำว่าเต็นท์ออกไหมคะ
ตอเอตอ
สระเอ
ตอ
ตอเต่า
ไม้อะไร
เอ
แม่แต่ครู
ไม้ไต่คูนะคะ
ทอทหาร
อะไรกันลัน
ทอทหา
ทหาร
รแม่กูตอบถูกเว้ย
อ่ะครูถามว่าคำว่าเต็นท์คำนี้นักเรียนคิดว่ามาจากภาษาอะไรคะ
อเมริกา
ประเทศไทย
ภาษาอะไรคะ
อังกฤษ
มีทั้งอเมริกา มีทั้งภาษาไทย มีทั้งภาษาอังกฤษ มาดูเฉลย ปิ้งปอง
อเมริกา
มาจากภาษาอังกฤษนะคะ
อู้กูตอบถูกฉันตอบถูกคนเดียวเว้ย
โอ้โห อ่ะรูปภาพต่อไปรูปนี้คืออะไร
ทัพพีตะหลิว
ใช้กับกระทะหรือหม้อ กระทะตะหลิว ตะหลิวคิดว่าคำว่าตะหลิวมาจากภาษาอะไรคะ
จีน
ไทยค่ะ
ไทย
เขมร
เขมร
จี
จีนมาดู
น
อังกฤษ
เฉลยซิว่าถูกหรือเปล่าอันนี้เดาล้วนๆเลยใช่ไหมนี่
ค่ะ
ไทย
มาจากภาษาจีนนะคะตะหลิวมาจากภาษา
จีน ผมตอบถูก
ตะหลิวตะหลิวตะหลิว
จีนนะคะ ไม่ใช่ตะหลิวนะคะตะหลิวนะคะรูปสุดท้ายรูปสุดท้าย
มึงเป็นหัวไหนล่ะ
อ่ะ รูปนี้ เคยดูซีรีส์เกาหลีไหม
ไม่
เคยครับ
คนนี้ถ้าในซีรีส์เกาหลีเขาคือพระราชา พระราชากำลังทำอะไรอยู่
รับประทาน
กินข้าวใช่ไหมพระราชากำลังรับประทานอาหาร
กำลังพ
คำว่ากินข้าวในคำราชาศัพท์เราใช้คำว่าอะไร
เนตร
โอ้ยเราเรียกมันดวงตา
เอาตามองครับเสวย
อะไรนะ เสวย คิดว่าคำว่าเสวยเป็นคำที่มาจากภาษาอะไรคะ
เขมร
ภาษาไทย
อุ้ยเป๊ะมากเลยเหมือนเรียนมาแล้วเลยมาจากภาษาเขมรถูกต้องค่ะ พอจะเดาได้ไหมว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไร
ภาษา
ภาษาอะไรคะ
ภาษาต่างประเทศ
ถูกต้องค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะ ภาษาแรกนะคะคำที่เรายืมมาที่จะเห็นบ่อยๆเลยมีใครชอบเล่น Facebook ไหมอะ
ชอบ
Facebook ตอบแชท Messenger ต่างๆ IG นะคะมาหมดเลยนะคะเป็นคำที่มาจากภาษา อะไรเนาะ
ต่างประเทศ
ต่างประเทศนั่นแหละภาษาอะไร
อังกฤษ
อังกฤษนะคะ นี่ มาดูลักษณะของคำที่มาจากภาษาอังกฤษนะคะ แบบแรกเลยเป็นคำทับศัพท์คำทับศัพท์คือคำที่เราถ่ายทอดเสียงออกมาจากคำศัพท์คำนั้นเลย นะคะเช่นคำว่าเกม แล้วก็เอ็มว่าเกมภาษาอังกฤษก็ออกว่าเกมคนไทยก็อ่านว่าเกมนะคะ คลินิก นะคะเหมือนกันภาษาอังกฤษเขียนยังไงภาษาไทยก็แปลงจากเสียงที่อ่านภาษาอังกฤษออกมาเลยถ้าเป็นคำลักษณะนี้เขาเรียกว่าคำ
ครับ
ทับศัพท์ค่ะทีนี้คุณครูจะพามาดูตัวอย่างการทับศัพท์นะคะตะกี้เราเห็นแค่สองคำคำว่าเกมกับคำว่าคลินิก
โอ้ยอย่าเน้นหลาย อย่าเน้นคำว่าเกมหลาย
ทำไมคะ เช่นคำว่ากราฟเคยรู้จักกราฟไหม
กาบ
กราฟที่มันมีกราฟแท่ง
กราฟิก
นี่ที่เป็น วัดต่างๆนะคะเป็นกราฟ
อยากเล่นเกมอ่ะนี่ก็เห็น
วัด
อ๋อ
ประมาณนี้ มันจะมีกราฟวงกลมกราฟแท่งอย่างเงี้ยค่ะก็จะประมาณนี้เรียกว่ากราฟนะคะทับศัพท์มาเลยนะคะหรือคำว่าอะไรเนี่ยคำที่สามคำว่าอะไร การ์ตูน
ก็คือ
การ์ตูนเราก็ไม่ได้เรียกอย่างอื่นใช่ไหมเราก็เรียกตัวการ์ตูนใช่ไหมคะเราก็ไม่ได้แปลเป็นอย่างอื่นการ์ตูนเราก็ไม่ได้แปลว่าตัวเล็กจุ๊กจิ๊กอะไรเราก็ไม่แปลเราก็เรียกว่าการ์ตูน
บัวครับ
นะคะมองเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นใช่ไหมคะคำแรกยกตัวอย่างไปแล้วนะคะกราฟคำที่สองการ์ตูนคำที่สามคำว่าอะไร
เกม
กิฟไม่ใช่กิฟนะคะกิฟบอใบไม้นะคะ กลูโคส
กับตัน
กัปตันอันนี้อะไร
แก๊
แก๊ส
กรู
กุ๊ก
ไก่
เกียร์ไม่ใช่กุ๊กไก่นะคะเกียร์
บอกแต่มีแหละ
แก๊ง แกลลอน
คริสต์มาส
คริสต์มาส
ได
ไดนาโม
โน
ไดโนเสาร์ ครีม
คอี
คอร น
คอนกรีต
คอนกรีต
คลี
คลินิก
นิก
คอนเสิร์ต สัญชาติต่อไปที่เราจะเรียนคือคำที่มาจากภาษา
ไม่
จีน ข้อสังเกตคำภาษาจีนที่จะมักเจอจากอะไร มักเจอจากสิ่งของหรือว่าอาหารมากกว่ากัน
อาหาร
อาหารเนาะลองยกตัวอย่างภาษาจีนให้ครูฟังสิ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวโจ๊ก
ฮัลโหล
พะโล้ก๋วยจั๊บ
อาตี
เต้าหู้
เฉาก๊วย
เฉาก๊วย
อาตียังไง
อาหารเขาจะกินอาตียังหวยเหรอ
อ๋อ อาปากหัวกินเลย
อะไรก็จะประมาณนี้ไหมยกตัวอย่างมาถูกหมดเลยนะคะ ง่ายๆลักษณะการสังเกตของคำที่มาจากภาษาจีนนะคะหนึ่ง อย่างแรกเลยก็คือเป็นชื่อของกินที่พวกเราพูดมาทั้งหมดถูกหมดเลย
อาตียังไหม
บะหมี่อย่างเงี้ยก็ใช่นะคะเต้าหวยเต้าทึงเต้าหู้ใช่หมดเลยนะคะ
เต้าทะลึง
จับฉ่ายแป๊ะซะใช่หมดเลย อันนี้ตัวอย่างคำที่ใช้ในคำภาษาจีนที่ใช้ในภาษาไทย นะคะเช่นคำว่าอะไรคะ ขอฟังเสียงดังหน่อย
กงสี ก๋วยเตี๋ยว
เขียว
ก๋วยจั๊บเกาเหลา กุ้ย
ที่เราเอามาใช้ ส่วนมาก นะคะมาดูที่ลักษณะของคำที่มาจากภาษาเขมรนะคะหนึ่ง มักจะมีตัวพยัญชนะจอจานยอผู้หญิงรอเรือลอลิงเช่นเจริญจำรัด กังวลเนี้ยค่ะ กำธรบำเพ็ญเผด็จเสด็จสำเร็จตำรวจอย่างเงี้ยใช่หมดเลยนะคะเป็นคำที่มาจากภาษาเขมรแผงคำได้เช่นคำว่าเดินเราเอาสระอำแทรกเข้าไปจะกลายเป็น
ดำ
ดำเนินแปลว่าการไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าเหมือนกัน ตรวจแผงเป็นคำว่า ตำรวจเกิดแผงเป็นคำว่า
กำ
กำเนิดถ้าคุณครูบอกว่า คำนี้ เสร็จ จะแผงเป็นคำว่าอะไร
แล้ว
สำเร็จไม่ใช่แล้วนะคะ จะแผงได้คำว่าสำเร็จนะคะเอาสระอำใส่เข้าไป คำว่าชาญ จะแผงได้คำว่าอะไร
ชำนาญ ชำนาญ
ชำนาญเก่งมาก ถ้าเจอคำแบบนี้สามารถแผงได้แบบนี้นะคะให้ถือว่าเป็นคำเขมรเลยนะคะนักเรียนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ฟังมาละ
ฟัง
สามภาษาสามประเทศอังกฤษจีนและก็เขมรนะคะ
บอกไม่เอาผม
ทีนี้คุณครูมีพิซซ่ามาให้คนละหนึ่งชิ้นวันนี้
เย้
พิซซ่าปลอม
จับ
มีพิซซ่ามาให้คนละหนึ่งชิ้น
ไหน
จะให้นักเรียนนะคะ พาพิซซ่าของคุณครูเนี่ยกลับถาดให้คุณครูหน่อย หนึ่งถาดของคุณครูจะมีทั้งหมด7ชิ้น หนึ่งถาดของครูจะมี7ชิ้น มีเป็นพิซซ่า3สัญชาติพิซซ่า3ภาษาภาษาอังกฤษภาษาจีนและก็ภาษาเขมร นะคะ เดี๋ยวครูขอ ขยับเวทีนิดนึงนะคะ เพื่อจะให้
เวทีไหนคะคุณคะ
ว่า เวทีค่ะเป็นเวทีเป็นถ้วยไว้ไป เพื่อที่จะให้ถาดพิซซ่าอยู่บนกระดานได้เห็นด้วยกันหมดนะคะ ซึบ ไม่มีอ่ะ หยิบเอานะคะคนละ1ชิ้นนะคะ หยิบเลยค่ะธนาวุฒิค่ะธนาวุฒิโอธนาวุฒิประสาท อะไรค่ะ
อ๋อ
เปิด
โอเคไม่ง่ายอย่างวะ
ว้ายรวมกันแล้วค่ะ หยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะ หยิบเลยค่ะ หยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะ อ๋อไม่ใช่คุณเหลืออีกหลายชิ้นเลยค่ะใครต้องการอีกคะ
เสวย
โอ้ยไม่ต้องพูดค่ะไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดอ่ะ
ยิ้มคนค่ะ
พูดไปแล้ว
คุณครูมีกาวดินน้ำมันนะคะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะติด สัญชาติพิซซ่าไว้ให้นะคะ ภาษาอังกฤษอยู่ตรงนี้
บัญญัติและ
มีทั้งทับศัพท์บัญญัติศัพท์แล้วก็แปลศัพท์นะคะไม่ภาษาอังกฤษไม่ต้องแยกนะคะใครที่ว่าของตัวเองอยู่ภาษาอังกฤษก็เอามาวางใส่ถาดเลยค่ะ
ฐานมันอยู่ไหนครับ
นะคะ
ฐานมันอยู่ไหนครับ
นี่ค่ะถาดมันนะคะเนี่ย นะคะคุณครูวางให้ดูก่อน
ตึ๊บ
คุณครูได้คำว่า กังวล กังวลเนี่ยคิดว่าเป็นภาษาอะไรคะ
เขมร
เขมรดูจากอะไรอ่ะ
กอไก่
ดูจากอะไรด้วยตัวสะกดอะไรสะกด
งองู
ลอลิงนะคะจำได้ไหมข้อแรกที่บอกว่าจะมีพยัญชนะจอจานยอผู้หญิงรอเรือแล้วก็ลอลิงนะคะครูใส่ไว้เลยเขมรปั้ง อ่ะ ครูขออีกอึ๊บ
จะไปใส่
คำนี้คำว่าอะไร
แท็กซี่
แท็กซี่คิดว่าเป็นภาษาอะไรคะ รู้ภาษาอะไรคะ อังกฤษนะคะไม่ต้องเรียนก็ได้อันนี้เตรียมก็ติดนะคะปึ้งครูใส่ไปเลยพิซซ่าครูเจิม หนึ่งชิ้น นะคะ คำนี้คำว่าอะไร
โอเลี้ยง
โอเลี้ยงโอเลี้ยงคิดว่าเป็นภาษาอะไรคะจีน เก่งนะเนี่ย
จีน โอ้จีน
ว้าวว้าวอ่ะ ทีนี้จะให้แต่ละคนนะคะเริ่มจากคู่ก่อนเอาด้านหลังมาข้างหน้านะคะขึ้นมาติด พิซซ่าให้ตรงกับภาษานะคะ
เขมร
เตี้ย
ภาษาอะไรคะพูดได้คำว่า
ภาษายังวะ
พูดได้คำว่าอะไรคะเนี่ย ฟินิกภาษาอะไรคะอังกฤษติดอังกฤษนะคะ
เฮ็ดผู้โหดอ่ะ
ต่อมามดแดงเลยค่ะเชิญค่ะ
ผู้เป็นผม
วรรณภาเชิญค่ะก็จะไปอย่างนู้นมาอย่างนี้ไงคะ
ภาษา
มาค่ะมาค่ะด่วนเลยค่ะด่วนเลยค่ะ
อยากได้พอ
มาเลยค่ะแก้มาต่อเลยค่ะ มาเลยค่ะได้คำว่าอะไรคะ ให้เพื่อนดูด้วยค่ะคำว่า
เอ้ย
เสวยเสวยภาษาอะไรคะ
วางมือจะ
คำราชาศัพท์ภาษาอะไรคะ ถูกต้องค่ะเขมรค่ะ เดี๋ยว ด้านหลังค่ะ ถูกค่ะถูก อ่ะ มามีได้คำว่าอะไรคะ ตำรวจตำรวจภาษาอะไรคะคุณมณี เขมรถูกต้องค่ะ อ่ะทีนี้ได้ความรู้ไปแล้ว อยากรู้ว่ารู้จริงหรือเปล่า ก็เลยมีแบบฝึกหัดมาให้ทำเบาๆกรุบๆสักหนึ่งนะคะหนึ่งแผ่น นะคะหนึ่งแผ่นโดยมีทั้งหมด2ตอนนะคะแบบฝึกหัดของคุณครูตอนที่1ให้นักเรียนบอกลักษณะวิธีการสังเกตคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ 1คือภาษาอังกฤษ2ภาษาจีน3ภาษาเขมรถ้าเจอคำหนึ่งคำนักเรียนจะใช้หลักการสังเกตอะไรบ้าง ใส่มาแล้วก็ยกตัวอย่างคำที่มาจาก3ภาษานี้ ภาษาละ2คำ นะคะ ตอนที่1ตอนที่2คุณครูมีคำมาให้ คำในสี่เหลี่ยมมาให้ นะคะ ประมาณ20กว่าคำ20กว่าคำให้นักเรียนระบายสี
เย
ถ้าเป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษระบายสีฟ้า
่
ถ้ามาจากภาษาจีนระบายสีแดง ถ้ามาจากภาษาเขมรระบายสีเหลือง คุณครูได้เขียนกำกับมาให้แล้วนะคะ พอจะเข้าใจไหม
มาใจ
โอเคงั้นครูจะให้ลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ ก่อนจะหมดคาบนะคะ ก่อนจะหมดเวลาทบทวนว่ารู้จริงหรือเปล่า
ไม่ครับ
นะคะ รู้จริงหรือเปล่าที่เรียนมาตะกี้นะคะ เห็นรูปภาพนี้ไหมคะ รูปภาพนี้คือสัญลักษณ์อะไร
Google
Facebook ใช่ไหมคะ Facebook นักเรียนคิดว่า Facebook เป็นคำมาจากภาษาอะไรคะ
ภาษา Google
อังกฤษนะคะ มาจากภาษาอังกฤษถูกต้องนะคะ อันนี้ หมอน
มันคือ Google
เป็นหมอนทอง ไม่ใช่ทุเรียนนะคะ เป็นหมอนที่ใช้กับพระราชา หมอนภาษาคำราชาศัพท์ใช้คำว่าอะไร
Google
ขเนยขเนยเป็นคำที่มาจากภาษา
เขมร
เขมรถูกต้องค่ะ พระขเนยนะคะหมอนอันนี้อะไร
พะโล
เคยกินไหม
Google
ที่มันมีรสเค็มๆเคยกินไหมคะ
ไม่
ไม่ใช่บ้วย
เหมือนเลย
อ่านว่าอะไรบวย มาจากภาษา จีนนะคะบวยมาจากภาษาจีน ดีไหมแบบนี้ดีไหมคะ
ไม่
มีรูปภาพมาให้ดูด้วยดีไหมคะ มีเกมมาให้เล่นด้วยมีใบงานมาให้ครูทำด้วย
กินข้าวโชว์ด้วยครับโชว์ด้วยดิ
นะคะ อ่ะ เดี๋ยวใบงานนะคะทำเสร็จแล้วเอามาส่งคุณครูที่โต๊ะที่ตะกร้าวางของพวกเรานะคะยังไม่ใช่ตอนนี้ค่ะเบนซ์มาสเตอร์ข้างในดีๆอ่ะ สำหรับภาพนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะหน้าห้องเชิญค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบพระคุณค่ะ